เท来去碗咧。
เคลียร์หรือวนเลย ขยำเหรอ จริงป่ะนี่ปั่นกับกล้วยเหรอ คนจีนกินกันแบบนี้เหรอ
จะบอกว่าอันนี้อยู่นอกสคริปต์นะทุกคน เพนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแหวนกินกันแบบนี้
ทำให้เป็นเม็ดๆก่อนเสร็จแล้วก็เขี่ยลงไป
แต่ว่าของ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับเพชรกับแหวนอีกแล้วนะคะ ในช่อง PetchZ
<laughs> ทำไม่ทันเลย
<laughs> นี่นี่บอเปิดมากับโต๊ะที่มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะแหวน
เราจะมาทำฝูติ่งโล่เพี้ยนและเครื่องดื่มนะคะ
ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge ที่เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราทำกันก็คือ เหียบคกหนึ่งถึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าครั้งนั้นที่เราทำเนี่ยเราทำกันที่บ้านแหวนเนาะเพราะตอนนั้นเพชรยังอยู่บ้านแหวนอยู่เลย แล้วก็ทำเป็นภาษาหมิ่นหนาน ครั้งนี้เราก็จะมาทำ challenge ภาษาหมิ่นหนาน แต่ว่าทำเป็นฝูติ่ง อะไรนะ <laughs> ฝูติ่งจูโร่เพียนมา
ใช่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
แล้วถ้าหมิ่นหนานควาเรียกเมนูนี้ว่าอะไรอะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารหมิ่นหนานค่ะ เป็นอาหารฝูติ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ฝูโจวนี่นะ เรายังมีอีกเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ คือเหียข้องหนึ่งทึงอ่ะ จริงๆมันคือน้ำซุปลูกเขยอ่ะ ลูกสาวบ้านไหนอ่ะพาผู้ชายมาแล้ว แล้วก็ครอบครัวอนุญาตให้เขามาเป็นลูกเขยอ่ะ ก็จะทำเมนูนี้ให้เขากินนะ
จริงเหรอ อุ๊ย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะมีสามีเป็นคนจีนฝูเจี้ยน <laughs> ก็ต้องรู้จักเมนูนี้นะคะ กลับไปย้อนดูคลิปนั้น โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาทำฝูติ่งจูโร่เพียนกัน ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสงกรานต์แล้วใช่ไหมเพชรก็จะทำเมนูนี้นะคะ ให้คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะกินได้ไหมก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไงก็ต้องอร่อย
<laughs> สาธุ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า แต่เรานะคะจะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะทาง Homingplus นะคะที่สนับสนุนเครื่องปั่นให้กับเราในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำฝูติ่งกันนะคะ เราจะมาทำกล้วยปั่นกันก่อนดีกว่า นี่ นี่ นี่สอนบอกทำกล้วยปั่นได้ปะวะ
อ่าภาษาถิ่นนะคะเราคือกิงเจียว
กิงเจียว กิงเจียว就是香蕉吗？
เอ่อกิงใช่ค่ะชีเพอชี
我不知道西婆是什么。
เพอคือผิวอันนั้นน่ะผิวของกล้วย
เปลือกกล้วย เปลือกกล้วย
เอ่อโตจุย
ใส่น้ำเหรอ ใส่น้ำ
โตอืมไม่ใช่โตโต
หั่น
อ่า
ฉันเดา ฉันเดาจากความเป็นไปได้ทั้งหมด
ข้าตัวเตอเลยข้าตัวเตอเลยข้าตัวเตอเลย
ให้หยุดพอ ให้พอแล้ว
อืม
ให้ทำใหญ่ๆ
อ่า
ให้ทำใหญ่ๆ
อ่าอ่า
อ่า ได้แล้ว หลังจากนั้น
จุย
จุยคือ น้ำใช่ไหมใส่น้ำ
雪碧หรือเปล่า
没有雪碧สไปซ์เหรอ 用สไปซ์เหรอ
อ่ะก็ใส่นะ
汽水
อืม
จริงป่ะนี่ปั่นกับกล้วยเหรอ
อืม
บ้านี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ยคนจีนกินกันแบบนี้เหรองั้นบอกขอลงไปถามแม่ก่อนว่าแม่มี雪碧หรือเปล่าบอกอยากลองแป๊บนึงนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ชี่สุยที่เป็นใสๆอย่างนี้มาแล้ว
จะบอกว่าอันนี้อยู่นอกสคริปต์นะทุกคน เพนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแหวนกินกันแบบนี้
อ่าเครื่องหนึ่งก็ได้
ครึ่งหนึ่ง คือจริงๆอ่ะมันก็ดูเป็นไปได้เพราะปกติเราก็ปั่นกล้วยกับน้ำเชื่อมใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีความซ่าไง ผมจะปั่นแล้วนะนี่ดูไม่มีสายอะไรเลยนะไม่มีสายอะไรเลยแล้วก็ปั่นได้หนึ่งสองสาม ละเอียดมากทุกคนดูละเอียดมากเลย
ใส่ใส่ในใส่ใน
ใส่ในแก้ว
ปุยอ่ะอ่าหรือว่าเราใช้ภาษาไทยดีกว่านะ
สรุปก็คือใช้ภาษาไทย กล้วยปั่นสไปซ์ first time in my life
เนี่ยแอบชิมหน่อยสิ
แป๊บนึง <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะเอาจริงมันไม่ได้แย่นะมันกินได้นะ มันแบบ
จริงๆผมว่านี่ต้องใส่นมเข้มลงไปนิดหน่อยเพราะว่าคนไทยชอบกินนะกิน
นมข้นนมข้นไม่ใช่นมเข้ม
<laughs> ใช่
เป็นรสชาติที่แบบไม่เคยกินจริงๆอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดกินกล้วยอ่ะเราก็จะรู้สึกแบบมันจะต้องเป็นกลิ่นนมนมละมุนละมุนหอมหอมนมอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบซูซ่ากล้วยที่แบบซูซ่าทุกคนนึกออกไหมแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แล้วมันจะมีความรู้สึกสดชื่นถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงทุกคนไปลองนะคะก็คือใช้กล้วยนะคะแล้วก็ใช้เครื่องปั่นของ Homingplus นะคะยี่ห้อฮุนไดอันนี้เลยนะ ทุกคนหาซื้อเครื่องปั่นผลไม้ไร้สายได้ที่เว็บไซต์ของ Homingplus เลยนะคะเพชรจะแปะลิงก์ไว้ที่กล่องข้อความด้านล่างนะคะ อ่ะทีนี้แหละค่ะก็จะเป็นของจริงของเราในวันนี้ก็คือฝูติ่งโร่เพียน从什么开始呢？
อืมอืมใส่ไปเลย บะ
爸爸我知道我看我们上次拍的视频你一直说爸爸爸我现在已经记住了爸爸随爸爸就是猪肉เนื้อหมูนะคะ
อ้วนเลยอ่าแค่เดียวคืออ้วนเลย
อะไรนะ
แค่เดียวคืออ้วนเลย
เคหรือว่าเลยขยำเหรอ
แค่เดียวคืออ้วนเลย
อย่างนี้เหรอหยิบขึ้นมาเหรอ
อ่าใส่ในชาม
ใส่ในจานแล้ว
เกจิเสียเกจิเสีย
เอาใส่เข้าไปอีก
เอาอีก
อ่า
ใช่
จะบอกทุกคนไม่ได้รู้จากการที่นางพูดภาษามินนานเลยดูจากท่าอย่างเดียว ใส่เข้าไปอีก
อ๋อโอเค
อ่ะโห
ปิงจุ้ย ปิงจุ้ย
อ๋อปิงจุ้ยอันนี้พอเดาได้จุ้ยอ่ะมันแปลว่าน้ำใส่น้ำเย็นใช่ปะใส่ปิงไข่ได้ไหมเพราะว่าหวอหยบปิงไข่
ปิงจุ้ย เนี่ยใช้เครื่องปั่นให้มันละเอียดก่อนได้ไหม
ก็คือนี่จะให้หวอเอาปิงไข่ไปปั่นในเครื่องปั่นใช่ไหม ปั่นเลยแล้ว
อ่า
อืม
โอเคแล้วก็ใส่อันนี้ภาษาภาษามินนั้นนะโอ้พูดนี่ฟังไม่รู้อะผงปรุงรส
ผงปรุงรสใส่เข้าไปหมดเลยไหม
ไม่หรอกนะอ่ะครึ่งช้อนชานิดหน่อยก็พอ
นิดหน่อยก็พอ ใส่แล้ว
ชิวเนี่ยเลีย
ชิว
อ่า
เฮ้ยเย็นเย็นน่ะ หมู
อืมจริงๆอ่ะมันต้อง ขยันให้มันอะไรอะขยำ
ขยำให้มันแบบขยำคือยังไงวะ
ต้องขยำให้มันแบบ ยี่สิบนาทีอ่ะ
โอ้ยี่สิบนาทีแล้ว นี่พอแล้วได้ไหมอ่ะ
Five minutes later.
โอเคต่อไปนะคะต่อไป ใส่มาแป้งมัน
เออเอาแป้งมัน แป้งมัน เอานี่ไงแป้งมันอยู่นี่ ใส่แป้งมัน ขนาดไหนคะ
ซาเทิงสี
สามถึงสี่ช้อนซาถึงสี
อ่า
หนึ่ง สองสาม
แล้วก็คนให้เข้ากัน
แหวนเริ่มพูดภาษาไทยแล้วนะคะ
โอเคเราคิดว่าได้แล้วนะ
โอเคได้แล้วแล้วก็เริ่มต้มใช่ไหม
ใช่
โอเคตอนนี้นะคะคุณแม่ก็เอาเตามาเสิร์ฟถึงเราเลยนะคะนี่ก็คือคุณแม่นะคะ แล้ว
สวัสดีจ้ะ
ไหน <laughs> แม่ก้มลงมาอีก <laughs> ก้มลงมาอีกนี่คุณแม่นะคะใส่เสื้อต้อนรับสงกรานต์ลายดอกนี่แหละคนนั้นแหวนค่ะคุณแม่
อืม
<laughs>
แม่เปิดยังไงนะ
เออเมื่อกี้ <laughs> นี่ไง
อ่านี่เปิดเตาได้แล้วแล้วไงต่อ
อ่าใส่หม้อขึ้นไปใช่จ้ะแล้วก็เนี่ยทีนี้อ่ะเตรียมชามเลยชามแล้วก็ใส่
ทำ นี่ไง
อะไรอ่ะใส่ละ ใส่ละอะไร จื่อช่ายจีไฉ่
สาหร่าย
ไม่ใส่หมูก่อนเหรอ
นี่ใส่หมูหรือใส่สาหร่ายก่อน
ใส่สาหร่ายในชาม
อ๋อใส่สาหร่ายในชามก็คือไม่มีการพูดหมิ่นหนานว่าแล้วนะคะ <laughs> มันหงุดหงิด สาหร่ายในชาม
อ่าไม่ต้องเยอะขนาดนั้นแล้วนะ
ไม่ต้องเยอะเหรอ
อ่าเอาแค่นั้นก็พอไม่ไม่หนีที่เอาออกอ่ะเมื่อกี้ที่เอาออกอ่ะเอาแค่นั้นก็พอ
คนทำอาหารเป็นสองคนมาอยู่กับคนที่ทำอาหารไม่เป็นหนึ่งคน
อืม ยังไงต่อ
ใส่ขิงขิงนิดนึง
เข้าไปในในชามเหรอ
สองสามอันก็พอนะไม่ต้องเยอะนะอ่าโอเคใช่ค่ะโอเคแล้วก็ใส่ผงปรุงรส ไม่ต้องเยอะนะอ่าใช่โอเคน้ำเดือดยัง
ยังยัง
เดี๋ยวนะ
ถ้าคลิปเนี้ยให้แม่เป็นคนทำอะป่านนี้เสร็จไปตั้งนานแล้ว
ทำให้เป็นเม็ดเม็ดก่อนเสร็จแล้วก็เขี่ยลงไป
แต่ว่าของ
Oh no.
ถ้าไม่อยากเล่นให้มันจริง
โอโอเคโอเคค่ะได้ค่ะการที่พาแม่มาด้วยอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง
ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้แม่ช่วยอ่ะทีนี้อ่ะคงจะไฟไหม้
ไม่เอาอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ๆเดี๋ยวหมู
หอมจังเลย ถ้ามันลอยอ่ะแสดงว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
คือหมูอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ละเอียดพออะ
มีฟันเคี้ยวจ้ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูอะไรนะนี่ขออีกรอบฝูติ่ง
ฝูติ่งโร่เพี้ยน
ฝูติ่งโร่วเพี่ยนหอมไหมแม่ แม่ขำอะไรอะ
แปลภาษาไทยเป็นว่าต้มเจือสาหร่ายนะคะ
ใช่ งั้นหนูให้แม่ชิมก่อนละกันอันนี้ก็คือเป็นเมนูต้อนรับสงกรานต์เป็นการสวัสดีปีใหม่
ฝีมือใครทำ
ฝีมือแม่ตาม
เข้าท่ากลิ่นขิง
มีกลิ่นขิงปกติทำอันนี้ต้องใส่ขิงปะ
อืม ไม่ได้ใส่ขิงใส่แต่เต้าหู้
อุ๊ยอร่อย
เนี่ยนี่ลองกินหมูก่อนว่าเหมือนที่เคยกินหรือเปล่าในที่หนีทำอ่ะ
จะบอกว่าที่จีนอ่ะ
หมูมันนิ่มมากแบบเหมือนที่เขาใส่มันแป้งมันอะเหมือนทำให้มันนิ่มๆเด้งๆอะ
อะไร มันมันมันยังไม่แข็งมันพูดไงเดี๋ยวนิ่มๆอ่ะ
อืมอืมอืม
อร่อยไหม
ทำไมแม่พูดเหมือนแบบจำใจ <laughs> อืมเดี๋ยวที่เหลือไปทำใหม่ทีเนี้ยให้แม่ทำหมดเลย ถ้าแม่ทำทั้งหมดเลยก็อร่อยตั้งแต่ชามแรกเลย <laughs> อ่ะเมนูในวันนี้เต็มสิบแม่ให้เท่าไหร่จ๊ะ
สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบเต็มร้อยเหรอ
อืมเต็มร้อยใช้ได้
สิบเต็มร้อยเหรอ
ถ้าเราเคี่ยวหมูให้มันอีกหน่อยหนึ่งโอเคเลย
แม่สิบเต็มร้อยจริงๆเหรอ
เต็มร้อยร้อยเต็มร้อย มากินดีแซวมากินดีแซว
จำใจพูดว่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณอย่าถิงกับคุณแม่มากเลยนะคะที่มาสนุกด้วยกันแล้วก็ขอบคุณเครื่องปั่นจาก Homingplus ด้วยนะคะที่ส่งเครื่องปั่นมาให้เราได้ทำน้ำปั่นผลไม้อร่อยๆกันถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เพชรกับแหวนแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ